สวัสดีครับ ผมชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดของทุกคนนะครับ วันนี้ผมเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของคนร้อยเอ็ดที่อยากจะเห็นความสงบเรียบร้อย ความเป็นอยู่ที่ปลอดภัย ถ้าท่านหนึ่งท่านใดพบเห็นการกระทำความผิด การใช้รถใช้ถนนอย่างไม่ปลอดภัย ท่านทราบไหมฮะ ท่านเป็นส่วนหนึ่งในการทำมันให้ ปลอดภัยได้ ด้วยการที่เป็นหูเป็นตาให้กับทางราชการมือถือของท่านมีประโยชน์ครับ ท่านสามารถถ่ายรูป ท่านสามารถถ่ายคลิป และก็ส่งให้กับทางราชการ ท่านสามารถที่จะแจ้ง ผ่านทางแอปพลิเคชันไทยดี โดยทางราชการเนี่ยก็จะเอาคลิปหรือเอารูปของท่านเนี่ยไปใช้ในกระบวนการในการจัดการลงโทษผู้กระทำความผิดได้ และทั้งนี้ทั้งนั้นท่านสามารถที่จะแบ่งรางวัลค่าปรับครึ่งหนึ่งเป็นของท่านเลย ในส่วนของรางวัลนำจับนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกำลังใจให้กับตาสับปะรด แต่สิ่งที่มากกว่านั้นมาร่วมกัน สร้างสังคมร้อยเอ็ดของเราให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ และปลอดภัยไปกับผมนะครับ